ในช่วงตั้งท้องใหม่ๆ หากเรามีประจำเดือนที่สม่ำเสมอและตรงเวลา การที่คุณแม่มีประจำเดือนขาดหายและก็ไม่มาตามปกติ หรืออาจมาล่าช้าเกิน 12-16 วัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังตั้งท้องค่ะ ในช่วงตั้งท้องใหม่ๆ ร่างกายจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายมีการปรับตัวเพื่อรองรับกับระบบต่างๆ และการเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ เมื่อคุณตั้งท้อง คุณจะเริ่มมีอาการของคนท้องเมื่อไหร่ และคุณแม่จะมีอาการของคนตั้งท้องในระยะเริ่มต้นเป็นยังไง หลายคนนะคะก็อาจจะมีคำถามกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่เราสามารถสังเกตได้จากอาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในระยะแรก ในช่วง 1 สัปดาห์แรก นั่นก็คือการขาดหายของประจำเดือนค่ะ หากเรามีประจำเดือนที่สม่ำเสมอและตรงเวลา การที่คุณแม่มีประจำเดือนที่ขาดหายแล้วก็ไม่มาตามปกติ หรืออาจมาล่าช้าเกิน 12-16 วัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังตั้งท้องค่ะ แต่การขาดประจำเดือนไม่ใช่อาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในระยะแรกอย่างเดียวที่สังเกตได้ คุณแม่ควรสังเกตอาการบ่งชี้อื่นๆร่วมด้วย ดังนั้นผู้หญิงที่กำลังอยากมีลูกน้อย อาจจะตั้งคำถามว่าตอนนี้เราท้องหรือยังนะ แล้วจุด checkpoint ที่ใช้เช็คสำหรับอาการคนท้องมีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ อาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในระยะเริ่มต้นในช่วง 1 สัปดาห์แรก อันดับแรกที่จะเช็คเลยก็คือ เต้านม เต้านมและหัวนมของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เต้านมจะมีอาการบวม เปราะบาง อ่อนไหว และอาจจะมีความรู้สึกเสียวแปลบๆ อาการเหล่านี้จะเริ่มหลังจากการขาดประจำเดือนไปประมาณ 1 สัปดาห์ไปแล้ว แต่คุณแม่ก็อาจจะมีอาการคัดเต้านมคล้ายๆกับช่วงก่อนมีประจำเดือนด้วยนะการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นจากฮอร์โมนที่กำลังสร้างใหม่และปรับให้เข้ากับสภาพร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมในการสร้างน้ำนมในเต้านม และหัวนมจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อเราขาดประจำเดือน เนื่องจากการตั้งท้อง ถ้าเราขาดประจำเดือนเนื่องด้วยสาเหตุอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงของเต้านมและหัวนมก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น เรายังสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงอื่นๆของเต้านมได้อีกด้วย เช่น บริเวณวงรอบหัวนมจะเริ่มคล้ำขึ้น และขยายใหญ่ขึ้น อาจพบหลอดเลือดบริเวณรอบๆเต้านมนูนขึ้นชัดเจนขึ้น รวมทั้งมีตุ่มเล็กๆบริเวณรอบๆหัวนมเพิ่มมากขึ้นค่ะ จุดสังเกตที่ 2 การมีตกขาวมากกว่าปกติ การที่คุณแม่ได้ยินแบบนี้แล้วก็คงจะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่เมื่อเราเริ่มตั้งท้อง การมีตกขาวก็อาจจะมีมากขึ้นกว่าปกติค่ะ โดยเฉพาะในผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง ก็อาจจะมีการตกขาวมาแทนประจำเดือนได้เลยนะคะซึ่งลักษณะของการตกขาวเมื่อมีการตั้งท้องอ่อนๆ จะมีลักษณะเป็นมูกใสขาวขุ่นคล้ายแป้งเปียก แต่ไม่มีกลิ่นและไม่มีอาการคันค่ะ แต่ถ้าหากคุณแม่มีอาการผิดปกตินอกจากนี้เช่น มีกลิ่นหรือว่ามีอาการคัน ก็ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันทีนะคะ จุดสังเกตต่อไปก็คือ ปัสสาวะบ่อย การที่คุณแม่เริ่มมีการปัสสาวะบ่อย ซึ่งเป็นอาการที่เกิดได้ในคุณแม่ตั้งท้อง เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนระหว่างการตั้งท้องค่ะ ที่ทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิต และของเหลวในร่างกายเกิดการเพิ่มขึ้นมากจากเดิม และทำให้ไตทำงานเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะต้องขับของเสียออกจากร่างกาย นอกจากนี้มดลูกของเราก็เกิดการขยายตัว และไปกดทับที่กระเพาะปัสสาวะทำให้คุณแม่ปัสสาวะได้บ่อยมากขึ้นค่ะ อาการที่ 4 อุณหภูมิในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง ในช่วงตั้งท้องใหม่ๆ ร่างกายจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายมีการปรับตัวเพื่อรองรับกับระบบต่างๆ และการเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ คุณแม่อาจจะมีอาการไข้ต่ำๆในช่วงตอนเย็นนะคะ แต่อาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นอันตรายค่ะ แล้วก็พบได้ตามปกติ แนะนำให้ดื่มน้ำให้มากและพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นได้ค่ะ จุดสังเกตต่อไปก็คือ คุณแม่อาจจะมีอาการเหนื่อยล้า อาการเหนื่อยล้าเกิดขึ้นในช่วงอาการท้องแรกๆนะคะ เนื่องจากระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ส่งผลให้เกิดอาการง่วงนอนแล้วก็เหนื่อยล้าได้ง่ายค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยแก้ความเหนื่อยล้าให้กับคนท้อง ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ เนื่องจากร่างกายของคุณแม่ตั้งท้องจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นในช่วงการตั้งครรภ์ระยะแรกค่ะ และอาการสุดท้ายนะคะ หากคุณแม่มีอาการคลื่นไส้หรือว่าอาการแพ้ท้องสำหรับคุณแม่นะคะที่กำลังตั้งท้องในช่วงแรก 1 สัปดาห์ อาจจะยังไม่มีอาการแพ้ท้องมากค่ะ อาจจะมีเพียงอาการเวียนหัวหรือปวดหัวเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงระดับฮอร์โมนนะคะ แต่ความรุนแรงของอาการก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคุณแม่แต่ละคนด้วยค่ะ สรุปอาการทั้งหมดที่เล่าให้กับคุณแม่มือใหม่ หรือว่าที่คุณแม่มือใหม่ อาการเหล่านี้คืออาการตั้งครรภ์ของคุณแม่ในช่วงไตรมาสแรกค่ะ เราอาจจะเริ่มมีอาการตั้งแต่สัปดาห์แรกไปจนถึง 1 เดือน โดยที่ว่าที่คุณแม่นะคะ สามารถสังเกตอาการคนท้องได้ด้วยตัวเองเบื้องต้นค่ะ และถ้าใครนะคะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการของคนท้อง หรือเริ่มมีความสงสัยว่าตัวเองตั้งท้องหรือไม่ แนะนำว่าให้ลองตรวจเบื้องต้นได้ที่ตรวจครรภ์นะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านขายยาทั่วไปค่ะ รวมทั้งนะคะสามารถเข้าพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการยืนยันผลที่ชัดเจน ซึ่งหากทราบแล้วนะคะว่ามีการตั้งท้อง ก็สามารถที่จะวางแผนสุขภาพ แล้วก็พร้อมฝากครรภ์ได้ในทันทีค่ะ สำหรับตอนนี้หวังว่าว่าที่คุณแม่มือใหม่ ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ จะได้รับความรู้แล้วก็ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็สามารถนำเกร็ดความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรับชมตอนอื่นๆ ก็สามารถรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ